สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมงานยิงปลาราคาถูกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ราคา 1,600 รวมส่งนะครับ 1,600 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางเพิ่มค่าจัดส่ง 200 บาทนะครับ มันจะมีค่าส่งเพิ่ม 200 บาทนะครับ ถ้าเก็บปลายทางนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 นะครับ ถ้าเก็บปลายทาง ท่านใดที่สะดวกโอนมาก็ราคาอยู่ที่ 1,600 นะครับ ของแถมที่มีให้ไปก็จะมีกระบอก N 1 ชุด ยาง 1 ชุดนะครับ ลูกดอก 1 ลูกนะครับ พร้อมยิงเลยนะครับ เอาไปยิงได้เลยนะครับ ท่านใดที่จะสั่งเพิ่มก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกยางกระบอก N สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ แนะนำให้มาทางไลน์หรือว่าทาง Facebook นะครับ จะได้เห็นภาพรูปภาพพร้อมราคานะครับ ปืนมีหลายแบบหลายราคานะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 6,000 รวมส่งจนถึง 6,000 1,600 จนถึง 6,000 นะครับ 6,600 รวมส่งจนถึง 6,000 นะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ มีงานมือสอดงานทรงปืนแก๊ป มีอีกหลายๆแบบนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ เนี่ยครับ ดูลายกันชัดๆนะครับ เป็นงานไม้สนนะครับ งานไม้สนนอกนะครับ ลายสวยๆนะครับ เราทำออกมาแต่ละรอบลายมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คืองานเตรียมจะส่งลูกค้านะครับทำออกมาแล้วก็ส่งทำออกมาแล้วก็ส่งนะครับ ทีละชุดทีละชุดนะครับ บางทีอาจจะจัดส่งให้ทีละชุด2ชุดนะครับ แบบนี้นะครับ ชุดหนึ่งอาจจะทำทีละ10ตัวนะครับ5ตัวนะครับ ขึ้นมา มันทำไม่ทันนะครับ ก็ต้องทยอยส่งไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับ งานเราส่งทุกวันนะครับ ทำใหม่ส่งใหม่ทุกวันนะครับส่ง ให้ลูกค้าทยอยส่งนะครับ ไม่ได้รอส่งเป็นรอบทีเดียวนะครับ ไม่ได้ขึ้นทีละเป็น100ตัวแล้วก็ส่งทีเดียวนะครับ คือเราจะขึ้นทีละ10ตัว5ตัวทุกวันนะครับ แล้วก็ ห่อจัดส่งนะครับ ชุดใหม่ก็จะขึ้นมาตามมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนพวกงาน ที่เป็นงานปืนแก๊ปงานทรง CZ นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นงานสั่งทำซะส่วนมากนะครับ ก็จะมีมัดจำนะครับ500นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ มัดจำขอแค่มัดจำไว้นะครับ100 200ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะตกลงครับ ถ้าไม่อยากมัดจำเยอะก็ มัดจำ100 200ก็ได้นะครับ ขอแค่มัดจำว่าจะเอานะครับ ถ้าเป็นงานพวกงานสั่งทำนะครับ ส่วนงานพวกนี้ก็จะมีจัดส่งให้ตามปกติเรื่อยๆนะครับ เป็นพวกงานตลาดพวกนี้ราคาถูกๆนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูมิตินะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ นี่ครับมิติของปืนก็ หนานะครับไม่ใช่งานบางนะครับแล้วก็ไม่หนามากนะครับจับ กระชับมือพอดีนะครับกำคอ ยิงถนัดนะครับนี่ครับ น้ำหนักเบานะครับจับยิงมือเดียวได้นะครับยิงหนูนะครับ ยิงหนูในสันตองเนี่ยยกยิงมือเดียวได้สบายเลยนะครับพวกนี้เป็นแกนด้านหน้าเป็นแกนนะครับมันจะ เบาหน่อยนะครับแล้วก็ยางจะทนนะครับ ตรงเชือกที่มัด กับแกนมันจะชอบขาดนะครับถ้าเป็นปีกนะครับถ้าเป็นปีกมันจะชอบขาดนะครับตัวนี้เป็นแกนมันก็จะอยู่ได้ทนหน่อยใช้ยางมัดเอาเลยนะครับมัดเหมือนยางหนังสติ๊กเลยนะครับเนี่ยครับ จับยกยิงสบายๆเลยนะครับยิงกลางคืนยิงหนูกลางคืนนะครับเนี่ยครับ น้ำหนักมันเบานะครับพวกนี้ ก็ยิงดีใช้งานดีนะครับถือได้ทั้งวันไม่เหนื่อยนะครับ มิติของงานก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ สวยทุกตัวนะครับทุกรอบนะครับ ทำออกมาเหมือนกันทุกรอบนะครับเนี่ยครับ ส่วนลวดลายมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อไม้นะครับ ทุกตัวจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ โอเคนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ แนะนำให้มาทาง LINE หรือว่าทาง Facebook นะครับข้อความอย่างเดียวนะครับจะได้สั่งซื้อสินค้าจะได้เห็นรูปภาพนะครับว่าเอาตัวไหนนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆแบบหลายๆราคานะครับให้ท่านเลือกนะครับบางทีเห็นตัวนี้นะครับ เห็นตัวนี้ใน YouTube แล้วก็ สั่งเข้ามาอาจจะเห็นตัวอื่นที่มันสวยกว่านะครับอาจจะอยากได้แบบอื่นนะครับก็ลอง เข้ามากันดูนะครับในข้อความนะครับจะได้เห็นนะครับมันมีหลายแบบนะครับหลายแบบหลายทรงหลายราคานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ